อะไรอ่ะทางไหน
เนี่ยตรงนี้พี่แตมมาชักว่าวอยู่ตรงนี้แหละ
จริงเหรอ
ตอนนี้เรากำลังจะออกจากชุมพรนะคะ ไปที่บ้านของดาว TikTok ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าแม่เมย์ ค่ะนี่คนขับผู้ร่วมทริปของเราก็จะเป็นน้องแป้ง วันนี้น้องแป้งก็ไปด้วยนะคะ เพราะว่าไปเที่ยวกับเราด้วยจากบ้านช่องไม่กลับอ๋อไม่ใช่กลับมาแล้ว นะคะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแม่เมย์ที่ประจวบเลยค่ะ
ไปเติมน้ำมันก่อนนะคะ
นะคะทุกคนนี่ดู ครั้งแรกของเรานี่
นี่เราถึงบ้านแม่เมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว จะออกไปทานข้าวกันข้างนอก เดี๋ยวรอน้องบอบบี้มาถึงก่อนนะคะทุกคน มีตัง
อุ้ย เฮ้ยดูดิว่าใครเห่าเก่งกว่า
เอา
เอา
เพิ่งไปจับมาวิ่งไปบ้านนู้น
นี่เหรอ
วิ่งแล้ว
เอาอีกห้องนี้
ทุกวัน
โอ้ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่กัดมันกัดเที่ยวให้พาไปเที่ยวจะจำ
เอาพี่ปังชอบอยู่แล้วคำมา ยะยะ มีความสุข
มันไม่เด้าเองอะเอง
มันไม่เด้า
มาไม่เด้าเอง
มาไม่มีปฏิสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ
มาบุกบ้าน TikTok อะไรก่อน
Oh my god.
อุ้ย แล้วนี่คือโต๊ะเขียนหนังสือเหรอ
ก็เครื่องแป้ง
อ๋อ ก็นึกว่าโต๊ะเขียนหนังสือจะถามว่าเขียนตรงไหน
โอ้เขียนหนังสือนี่ยังไม่มีที่จะเขียนเลย
โอ้ยนี่ตัว secret ใช่ไหม
Secret ใช่ ตัวจีน
อันนี้ secret เนาะ ห้องเรียบร้อยกว่าครูตาลอีกอะ น่ารักอะ ไม่รกนะ เรียบร้อยกว่าห้องครูตาลอีก คือเรื่องจริง โอ้ยหลบตู้ น่ารักอะ น่ารักทุกตัวเลยอ๋อนี่ตัวนี้ของพี่ใช่ไหม น่ารักมากตัวเนี้ย นี่นะคะ Baby Tree Baby โอ้ยมีเป็ดด้วยมีเป็ดน่ารักมาก ใช่เยอะมาก รีวิวนอกราชแบบนี้ อ๋อเขาไปไหนกันแล้วไก่เหรอ นี่อะไรอ่ะโทรศัพท์หมดเนี่ย
โทรศัพท์
อุ้ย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 
ซื้อมาค่ะแพงมาก
โอ้ไอโฟนนะคะไอโฟน4
จะถูกต่อ ได้แอปมา
ไก่กันค่ะ จะบอกว่าบ้าน แม่เมย์น้องอ้ำพี่เต็มนะคะพ่อเอฟเขามีเล้าไก่เหมือนบ้านน้องมดด้วยเดี๋ยวเราไปบุกเล้าไก่ เล้าไก่มินิมอล บ้านสบายมากแล้วก็กว้างมาก เดี๋ยวเรามาบุกกันนะคะนี่ บรรยากาศ
ไข่ปลอมสีขาวไข่ปลอมสีขาวไข่ปลอม ไม่รู้ ไข่ปลอมหายเหรอ
มีกี่ตัวนะ
15
นี่คือไก่บ้านพี่มด หมดเลยเหรอ
พี่ปางเก็บได้ไหม
พี่สั่งมาจากฟาร์มเดียวกับน้องมดแต่ว่าไม่ได้
อ๋ออะไรนะคะน้องมด
พี่ปางจะเก็บได้ไหมคะ
ไม่
แต่ผมถ่ายให้พี่บ้าง
น้อง ไม่เก็บเลย
เก็บเลย
เดี๋ยวหนูเก็บคืนแล้วใครจะมาเก็บต่อ
กุ้งไก่ โอ้
นี่
เก็บเถอะเอา
อุ้ยขอพี่บ้างขอพี่บ้างถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อ่ะ นี่ครับโอ้ จับปีกบัดจับปีกบัดจับปีกจับปีก
นี่ น่ารักอ่ะ
ลูกมันยังไม่ใหญ่ไงจ๊ะ
ทางดีมากเลยเอาไก่
นี่เดี๋ยวเราจะ
อะไรอ่ะ
ตัวนี้มีตังค์ไล่แล้วมั้ง
ขึ้นหัวได้ใช่ไหมคะ
ได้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 
ระวังมันขี้นะอ๋อ ขี้ ใช่
<laughs>
อันนี้ยังแบบมันยังอ่อนอยู่ใช่ไหมคะยังไม่โตเต็มที่ใช่ไหมคะเนี่ย
เก็บไข่เหรอ
อันนั้นขี้ยางไหมอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูน้องแตม เก็บไข่ มันก็จะวุ่นวายประมาณนี้นะคะเพราะว่าคนเยอะมาก
ไข่ขาวด้วย
นี่ไงไข่อะไรอ่ะ
ไข่ขาว
นี่เหรอโอ้อุ้ยมันไข่เยอะนะเนี่ย
เยอะ
โอ้อย่าจ้าเธออย่าจิกฉันจ้าอุ้ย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 เธอจิกฉันทำไม
เรียบสวย
เธอจิกฉันทำไมหยุดหยุด สู้
มันเล็บหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยมันจิกกล้องมันจิกกล้อง อุ้ยมันจิกกล้อง พ่อเอฟไก่หิวแล้ว ไก่จิกกล้องแล้วอ๋อมันนี่ไงมันเล่นกล้องไงเอาเร็ว
ไก่ดารา
ไก่ดาราก็งี้แหละเล่นกล้องเนี่ยเป็นไงล่ะเห็นไหมไก่ดาราก็งี้เอาลูกมา
เป็นกล้องกันเลย
ไม่จ้าปากฉันจิกไม่ได้จ้าเพิ่งฉีดมา <laughs> อย่าเธออย่ามาซ่านะจะหล่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนดูมันจิกกล้องนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ไข่เยอะ
น่าจะหมดแล้ว
เธอเป็นอะไรกับฉันนักหนาเนี่ยตัวเนี้ย หืม
<laughs> ถูกชะตา
นี่เธอรู้จักแกงเขียวหวานไหมแกงเขียวหวานไก่อ่ะ
ไก่ต้มน้ำปลา
เออเธอรู้จักไหมแกงเขียวหวานไก่อ่ะ
เปิดไม่ได้เดี๋ยวกัดไก่
อย่าแย่งอาหารไก่
เอาอันไหนเอาอันนี้หรืออันนี้
อุ้ยหิวจริง
เอาอันไหน
หิวจริงพี่ป่าง
เอาอันไหนไปอ่ะเอาน้องหมด น้องหมดมาเร็ว เอาน้องหมด อุ้ยเดี๋ยวสิไม่ได้ให้ในนี้ เอาน้องหมดเอา
อ่า
อุ้ยอุ้ยอ๋อ
ให้
เออ
เอาใส่ตรงไหนฮะ
เอาใส่ไอ้สีฟ้านั่นน่ะ
อ่า อ๋อ
ลางอยู่นี่
เกือบไปใส่น้ำซะละ กินเลยจ้า กินเลยจ้าสาวๆ กินเลยจ้าสาวๆ กินเลยจ้าสาวๆจ๋า
อันนี้ไก่อยู่ครบไหมไม่หนี
กินเลยจ้าสาวๆ อุ้ยกินเก่งจังอ่ะ ยังกินเก่งอ่ะ
เราอยากรู้ว่าไก่มัน หน้าตาตอนกินอาหารยังไงนะคะเดี๋ยวบางจะให้ดู
ไม่ถ่ายได้ไกลขนาดนั้นเลย
เอาใส่มือได้นะเอาใส่มือได้
หล่อน VIP เหรอหล่อนกินในนี้เลยเหรอ
อุ้ย
ไอ้นี้ถือบัตร
อุ้ย
VIP นะคะตัวนี้
ไม่ยอมกินในลานแล้วอุ้ยเธอสับมือฉันจ้ะเธอจิกมือฉันจ้ะ
เจ็บนะนั่นน่ะเจ็บไหม
เธอจิกมือฉันจ้ะสาวไม่
วันนี้เล้าไก่ คนเยอะมาก
อุ้ย ถ่ายใกล้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอไข่ดาว
ไก่ก็ถึง
เก่งมาก
อุ้ยเธอจิกกล้องฉันทำไม
อุ้ยน้องกินเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย
เอา
เอานึกว่ามีตัวมาจิกอยู่ข้างหลัง
ไอ้นี้บัตร VIP อ่ะ VIP
จะได้เลย
ใช่บัตร VIP อันเนี้ย
บุฟเฟ่
เดี๋ยวเราจะไป
ไปกินข้าว
คาเฟ่ไปกินข้าวกันนะคะ แล้วก็ คืนนี้เราจะเดินทางไปกรุงเทพ
ไม่ไปคืนนี้เลยเหรอ
ใช่ตี 3
อ๋อตี 3ของ
พรุ่งนี้
โอ้มีวัวด้วยนะคะไม่แค่จะมีไก่อย่างเดียว เลี้ยงวัวด้วยนะคะของพ่อเอฟ นี่เป็นไงล่ะเดี๋ยวให้ดูว่า วัวกับปางใครหล่อกว่ากันตัวผู้ตัวเมียหล่อน เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่าตัวผู้ตัวเมีย นี่ทุกคนแป๊บนึง ชื่อน้ำฝน
อืม
ทำไมมันไม่ให้โดนเหรอไม่ค่อยถูกใช่ไหม
ไม่ค่อยถูก
ไม่ค่อยให้จับ
ใช่เลย
มันอายไงแต่สวยนะตัวใหญ่มากเลยอ่ะเลี้ยงทุกคนเดี๋ยวเราไป นั่งรถกระบะไปกินข้าวกัน
เอารถกุ้งแกง
หรือว่าจะไปคันนี้
125เดี๋ยวจะทำสลิงแล้ว
<laughs> ไปกินข้าวกันรถกระบะ
อุ้ย
แม่ติดที่จากหนังเนี่ย
ของอย่างเยอะ
แม่ติดหนังเนี่ย
ลองดูลองดู อ้าวรถ
คนเยอะมาก
แก่
เอาทุกคนลองนะ
ดูอึดอัด พี่เอฟด้วยนะ
พ่อเดี๋ยวตกแล้วพ่อจับก่อน
ขาถือไอ้นะเอาไป
เนี่ยนี่ให้ไหม
ให้อยู่ นั่งก่อนนะคะทุกคนไม่ใช่อะไรเดี๋ยว
ใครจะบอกทางคะร้านนี้
หล่น นี่เราก็นั่งท้ายกระบะอย่างนี้
อยากค่ะอันนี้เอาจริงแล้วเหรอ
ส่ง
ลอง
เปิดเปิด
ข้างหน้าเขาก็เต้นกันนะ
โอ้
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เรานะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เรานั่งอย่างนี้ นี่นะคะ แล้วกระบะคือเล็กไปเลย
ดูหนาแน่นมาก
ใช่เราก็นั่งนี้
พี่ปังน่าเอ็นดู
ใช่ เป็นไงล่ะ happy คุณนายถ้าอยู่บ้านนี่ทะเลาะกันแล้ว ต้องเอาแบบปิดเทอมแล้วต้องแบบเอาออกมาเที่ยวอ่ะ
ช่วงต้องขี่ซาเล้งนะจริงๆไปเรียบชายทะเลอ่ะ
เออเนี่ย
อยากไปทะเลตรงที่เป็นผานั่นน่ะมันเย็นดิ
ได้เลย อุ้ย พาไปดูก่อนไหมล่ะ
อืมไปไหมล่ะ
อยากเห็นไหมล่ะเดี๋ยวมืดผาแดง
ไปไหน
ทะเลที่แบบ มันเป็นภูเขาแล้วเป็นร่องอ่ะสวยๆอ่ะ
ได้
อยากเห็นก่อน
นะแม่เมย์เขาเรียกอะไรนะ
ฮะ ผาแดง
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 เฮ้ยยังไม่ได้เล่นนะ
ไปเรียบผาแดงกันนะคะทุกคน
หรือว่าไอ้
เรากำลังเลื่อนแล้วนะคะ
จะโดนฉีดยาฟันได้ ได้ป่ะ ทำได้ทั้งที่บ้านมีอ่ะนึกออกปะ
อืม
ไม่ได้นั่งด้านหลังใช่ไหม ใช่น้องปอดเอาใหม่พี่ไปไทยเล่ เอาไม่ใช่เล่ใช่ไหมจ้า
ใช่เลยใช่เลย
พี่แจ๊แม่เสียวจังเลยลูกจับด้วยจับด้วย
<laughs>
ช้าๆหน่อยค่ะบอกช้าๆดิบอกช้าๆดิจะถ่าย
ถึงแล้ว เนี่ย
ทะเลไหน
หาก่อนนะสวยไหม
สวยมาก อุ้ยพี่ปังต้องอยากได้ฉากนี้บ้างอะ
อะไรอ่ะจากไหน
นี่ตรงนี้พี่แจมมาชักว่าวอยู่ตรงนี้แหละ
จริงเหรอ
ชักว่าว
แน่น่ะ
พี่แจมมาชักว่าวอยู่ริมทะเลเหรอ
ไม่เล่นว่าวเล่นว่าวอ่ะถึงเล่นว่าว
อ๋อเดี๋ยวพาไปตรงนี้ก่อน
ตกใจหมดเลย
พ่อไปผานี้ก่อนพ่อไปผานี้ก่อน
พี่ปังสวยมากอะ
จริงเหรอ
ฉากสวยมาก
แล้วเขาถึงเรียกผาแดง
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นผาเนอะ แดงไปทั้งแถบเลยทะเลเห็นปะ
อ๋อเออ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ โอ้ยก็หาดนี้เปล่าที่เขาคนทันมาเที่ยวชุมพรแล้วเขาบอกมาเที่ยวหาดผาแดงอ่ะ
ใช่แต่มันอยู่ที่บ้านพี่แต่เขาคิดว่าเป็นของชุมพรไงเห็น
นี่แหละ
อุ้ยทุกคนมันตกนะนี่
ปะ
จริงถ้าเดินไม่ดูตาม้าตาเรือนี่คือเจ็บเลยนะเนี่ย
ฝั่งไหนนะแม่ฝั่งนู้นป้าที่สวยอะ
อุ้ยสวยมากดูดิ
แดงยาวไปนู่นเลย
สวยไหม ตรงนู้นเราจะได้วิวผาแดง
ถ้ามันแดงยาวไปนู่นเลยไง
คือมันเหมือนแบบ
ผาแดง
ดินมันสไลด์ลงไปอ่ะ
คลิปใน TikTok ที่แบบ
เหมือนดินมันสไลด์อ่ะ
น่ากลัวน่ากลัว
เนี่ย
ไปบอลเอาแต่คอนเทนต์บอล
นี่
นี่ครับเพื่อนผมจะทำคอนเทนต์ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างล่าง เดินไปริมหาด
ครับ ทางนี้สะดวกกว่าครับ
แม่เมย์บอกว่า ไปอีกทางหนึ่งเราจะลงไปริม
จะไปทางนี้ดีกว่าสะดวกกว่า
ทะเลเลยใช่ไหม ลงไปริมทะเลเลยเขาเรียกว่าหาดผาแดง
มีเจ้าถิ่น
อ๋อเขาลงคนฝั่งนู้น
หมาอย่าเห่าขอร้อง เขาชอบมาหาหอยกันเวลาน้ำลงอ่ะ
อ๋อ
มาขุดหอยกันอ่ะ เขาก็ขุดขายอะนะ
แต่เอาจริงๆสวยทำไมไม่นักท่องเที่ยวเขาไม่รู้หรอ หรือว่ามีคนแถวนี้รู้แค่แถวนี้อย่างนี้หรอ
คือมันยาวอะเวลาเขามาเขาจะไปตรงนู้นกัน
อ๋อมันมีหลายแห่ง
ที่เขาออกข่าวออกอะไรเขาก็ไปตรงนู้น
อ๋อ
เนี่ยมันก็ยาวตรงไปชุมพรเลยอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเคยเห็นของชุมพรนะหาดผาแดงอะ
เนี่ยวันนี้เรามาน้ำขึ้นเห็นไหมปกติคือเราจะเดิน
วันนี้ เราอยู่ชุมพรแต่เราไม่ไปที่ชุมพรเรามาที่ประจวบแทน
น้ำ ขยะน้ำมาซัดขึ้นมา
นี่ โอ้ เออสวยนะ นี่นู่นไงหาดผาแดงทุกคน น้ำมันก็จะเป็นสีแดงๆเลย นี่ให้ดู น้ำทะเลแดงเหรอ
ใช่เพราะว่าคลื่นมันแรงมาก
อ๋อ
มันจะเป็นสีแดงทั้งทะเลเลยอะ
เออสวยอ่ะเรามาแวะหาดผาแดงแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ วันนี้เรามา
วนหน่อยได้ไหมคะ
ถึงร้านอาหารอะไรนะ
คาเฟ่ฟิชเชอรี่
เลือกอาหาร
เออน้อง
ขอสี่
น้องเมย์เพิ่มอีกหนึ่ง
มะม่วงมะปรางเหรอ
เลยดิ
เป็นแบบแข่งอยู่บอกเขาว่า
ค่ะกลับบ้านกัน
คือเจ้าเนี้ยให้8,000นะ
อิ่มกัน
จะไม่ขอรับ
สวัสดีค่ะตอนนี้เป็นเวลา ตี 3:15 นะคะเรากำลังจะเดินทางไปกรุงเทพนะคะแต่งหน้าในรถแป๊บหนึ่ง ใช้เวลาขับประมาณ จากประจวบก็น่าจะประมาณ4 ถึง ประมาณ4 ชั่วโมงกว่าๆค่ะ
อ่ะนี่ อันนี้แค่บ้านแรกนะคะ ยัง
ได้บ้าง
อีรุงตุงนังขนาดนี้
นี่เอาโทรศัพท์มาอ่ะ
อันนี้โทรศัพท์ ไม่รู้ว่านี่อีกเหลืออีก8 คืนที่จะต้องรุงรังตุงตังขนาดนี้นะคะ
นอนยัง
นี่โอ๊ะ
สดใสขนาดนี้
โอ๊ะโอ๊ะ
นอนยัง
ยังไม่ได้นอนเลยค่ะตี
สดใสขนาดนี้
3ตอนนี้ตี 3ยังไม่ได้นอน
นี่ถ้าอยู่บ้านหลับไปนานแล้ว
นี่ถ้าอยู่บ้านก็คือหลับไปนานแล้วค่ะแต่
แต่นี่คืออยู่กับเพื่อน
ใช่ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวไปนอน
แต่อีนี่หลับเลยหลับเต็นสลับกัน
ไม่ คนขับจะต้องหลับไงเอาไปค่ะไปต่อที่กรุงเทพ
ทำไมอยู่เหมือนปอบแบบนั้นนะ
ไปค่ะไปต่อกันที่
กรุงเทพ